สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม มื้อนี้ต้องแดงฟาร์มนะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดภารกิจอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ภารกิจเฮาครับ นี่ครับ มาเข้าป่าครับ หาเห็ดครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง นั่นครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ได้แล้วครับ ดอกที่สอง มาเบิ่งอีกทางนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ฮึบ ครับ เห็นบ่ เพิ่นอยู่ทางนี้ เห็นบ่ ค่อยๆเด้อครับ นี่ครับ ดอกที่สามแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ดอกที่สามแล้วครับ ไปลุยนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้นำกันเด้อครับ นี่ครับ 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 สวยมาก งามๆ นี่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง นี่อีกดอกครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ไปนำกันอีกครับ นี่ครับ พุ้นครับพ่อแม่พี่น้อง ทางพี้ก็มีตัวนี้ ทางนี้ก็มี อ๋อ เจออีกดอกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ สวยงามครับ ไป เฮาไปหากันอีก